ในจักรวาล Kerbal หกสิบเก้า ดาวเคราะห์ Kerbin ใกล้ถึงจุดจบแล้ว ชาว Kerbal เลยช่วยกันคิดค้นสุดยอดแผนการที่ไม่มีใครในโลกนี้เคยคิดมาก่อน นั่นก็คือ ก็คือการยึดดาวจูและดาวบริวารของมันนั่นเอง
Nice.
เอ้า แล้วเราจะไปทำไมกันล่ะ เหตุผลก็เพราะว่า resource ในโลกน้อยลงเรื่อยๆแล้ว เราจึงต้องหามันเพิ่ม และที่เราเลือกไม่ไปดูน่าเพราะว่าคนทำเยอะ และไม่คุ้มค่าเท่ากับการไปจูเลยนั่นเอง โอเค จะไปก็ต้องมีจรวด แต่จะมีจรวดได้เนี่ย ก็ต้องมีแผนก่อน โดยแผนของเราจะแบ่งออกเป็น สอง เฟส เฟสแรกปล่อยจรวดบรรทุกที่มีดาวเทียม ห้า ดวงออกไปเก็บข้อมูล ดาวบริวารทุกดวง เพื่อทำการรวบรวมข้อมูลต่างๆ ส่วนเฟสที่ สอง จะปล่อยจรวดที่มีลูกเรืออยู่จำนวน หก คน และรวมไปถึงฐานปฏิบัติการเพื่อตั้งถิ่นฐานบนดาวลาเต้ เพื่อจำลองการอยู่อาศัยของชาว Kerbal เพียงเท่านี้ชาว Kerbal ก็จะปลอดภัยแล้ว อุปกรณ์ในการสร้างยานของเราก็จะมีแบบนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นการปล่อยจรวดในเฟสแรก รับชมกันได้เลยครับ
โดยในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็บังคับให้จรวดขึ้นไปโคจรรอบโลก และคำนวณองศา phase angle ให้ดาว Kerbin ทำมุมกับดาวจู เก้าสิบหกจุดห้า องศา ใช้ความเร็วหลุดพ้นหรือ delta V สองพันห้าสิบเอ็ด เมตรต่อวินาที และใช้เวลาในการเร่งความเร็ว สอง นาที สิบหก วินาที เมื่อใกล้ถึงดาวจูแล้ว ต้องใช้ delta V หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม เมตรต่อวินาที ในการปรับวงโคจรให้โคจรรอบดาวจูได้ และเราได้เลือกวงโคจรระหว่างดาวไทโลกับดาวบ๊อบ โดยจะอยู่ไกลกว่าวงโคจรของดาวไทโลประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เนื่องจากต้องระวังแรงดึงดูดของดาวไทโล เพื่อไม่ให้ส่งผลต่อทิศทางการโคจรของจรวด จากนั้นเราจะส่งดาวเทียมเข้าวงโคจรของดาวไทโล ดาวยอ ดาวบ๊อบ และดาวโพ
ซึ่งหลักการในการเข้าวงโคจรของดาวเทียมใช้ delta V และมุมเฟสไม่เหมือนกัน จึงต้องคำนวณตามความเหมาะสมโดยการใช้สูตรนี้ เริ่มกันที่ดาวไทโลใช้เฟสองศาที่ลบห้าสิบห้าองศา ใช้ delta V หนึ่งร้อยสิบสี่ เมตรต่อวินาทีในการเข้าสู่วงโคจร ดาวยอใช้เฟสองศาที่ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า delta V สามร้อยห้าสิบสาม เมตรต่อวินาที ดาวบ๊อบใช้เฟสองศาที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก องศา delta V ที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม เมตรต่อวินาที และสุดท้ายดาวโพล หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ใช้ delta V สามร้อยสิบสอง เมตรต่อวินาที เมื่อยานดาวเทียมเดินทางเข้าสู่วงโคจรของดาวบริวารนั้นๆแล้ว จะโคจรทำมุมตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ เพราะว่าจะทำให้สามารถสำรวจครบทุกไบโอมของดวงจันทร์นั้นๆได้ โดยวิธีการคือจะปล่อยดาวเทียมสำรวจไบโอมตามแกนแนวตั้งเรื่อยๆ ในระหว่างนั้นเราจะทำการนับว่าดวงจันทร์แต่ละดวงใช้เวลาหมุนเท่าไหร่ให้ครบหนึ่งรอบ โดยการใช้สูตรนี้เพื่อคำนวณคาบการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบของการโคจรของดาวเทียม หลังจากนั้นจะเหลือดาวสื่อสารอีกหนึ่งตัวที่ติดอยู่กับยาน มันจะถูกปล่อยเป็นตัวสุดท้าย จากนั้นตัวยานหลักจะทำการลดวงโคจรเพื่อโคจรรอบดาวลาเต้
ลาเท่
และยานหลักเองก็โคจรอยู่ด้วย และนี่คือการปล่อยตัวส่งสัญญาณ ในส่วนของตัวยานหลักใช้ Delta V ในการลดวงโคจร เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาที และจะเปลี่ยนกลายเป็นตัวส่งสัญญาณและ docking อีกทั้งยังเก็บข้อมูลของดาวลาเต้คล้ายๆกับดาวเทียมทั้ง สี่ ดวงอีกด้วย และการเดินทางในเฟสแรกก็เสร็จสิ้นแล้วครับ การเดินทางครั้งนี้ทำให้เราได้ข้อมูลมาว่าดาวลาเต้คือดาวดวงเดียวที่อาศัยอยู่ได้ เพราะว่ามันเป็นดาวที่มีชั้นบรรยากาศ และแล้วการเดินทางของเราก็ได้มาถึงเฟสที่สองแล้ว คือการนำฐานไปติดตั้งที่ดาวลาเต้พร้อมกับลูกเรืออีกหกคน แต่จริงๆแล้วยานของเราสามารถพาคนไปได้ถึง ยี่สิบ คนเลยนะ เริ่มกันที่การปล่อยจรวดฐานไปที่ดาวลาเต้เลย ยานใช้ Delta V ทั้งหมด หกพันสามร้อยเก้า เมตรต่อวินาที เมื่อออกมานอกโลกแล้วใช้ Delta V สามพันห้าสิบ ในการโคจรรอบโลก โดยที่องศาดาวโลกกับจูทำมุมอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้า องศา และใช้ Delta V หลุดพ้น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาที เราก็ปล่อยยานลอยไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเราจะมี Delta V เหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที จึงไม่สามารถใช้ในการลงจอดดาวลาเต้ และก็โคจรรอบจูไม่ได้ ทำให้เราต้องใช้ Gravity Assist ของดวงจันทร์ไทโล และดาวลาเต้เพื่อชะลอความเร็ว ดังนั้นเราจึงใช้ Delta V เพียงแค่ สองร้อยสามสิบสาม เมตรต่อวินาทีในการโคจรรอบดาวลาเต้ โดยมีรัศมีการโคจรข้างหนึ่งอยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวลาเต้ เราทราบว่าดาวลาเต้นั้นมีชั้นบรรยากาศที่ ห้าหมื่น เมตร เราจึงโคจรรอบลาเต้ในความสูงที่ สี่หมื่นแปดพัน เมตรเหนือดาวลาเต้ เนื่องจากเราไม่มีเชื้อเพลิงมากพอในการลดระดับวงโคจรให้ลงจอดดาวลาเต้ได้ ทำให้เราต้องใช้ชั้นบรรยากาศในการลดความเร็วของยาน หลังจากนั้นพอได้ความสูงที่เชื้อเพลิงเราเพียงพอแล้ว เราจึงลดวงโคจร และเมื่อความสูงเหนือพื้นดินประมาณ แปดหมื่น เมตร ยานเรามีความเร็วโคจรอยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบหก เมตรต่อวินาที ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่สามารถฝ่าชั้นบรรยากาศของลาเต้ได้ เพราะเราไม่ได้ติด heat shield เนื่องจากขนาดเล็กเกินไป ดังนั้นเราจึงแก้ปัญหาโดยการเปิดไอพ่นเพื่อลดความเร็วของยานลง เปิดจนกว่าความเร็วของยานจะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมตรต่อวินาที ในความสูง สี่หมื่น เมตร ปรากฏว่ายานนั้นสามารถฝ่าชั้นบรรยากาศของลาเต้ได้ โดยไม่มีอุปกรณ์ใดเสียหายเลย เมื่อยานถึงความสูง เก้าพัน เมตร จะทำการปลดร่มชูชีพ และเริ่มเปิดไอพ่นอีกครั้ง เพื่อชะลอความเร็วในการลงจอด และในที่สุดยานของเราก็จอดที่ดาวลาเต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยานหลักของเรามีฟีเจอร์ให้เลือกใช้มากมายตามนี้เลย ราคารวมของโปรเจกต์นี้อยู่ที่ สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นถ้วน ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ถ้าจะให้นับ biome ตามรอบที่คำนวณออกมาในเฟสที่หนึ่งกว่า สี่ร้อย รอบ ก็คงจะเสียเวลาไปหน่อย วิศวกรจึงได้ทำการเขียนโปรแกรมให้นับจำนวนของ biome ให้เลย จากการที่ให้โปรแกรมนั่งนับให้เราก็ได้ข้อมูลออกมาตามนี้ biome ที่เราพบในแต่ละดวงสรุปออกมาเป็นตารางได้ดังนี้ โดยช่องสีเขียวคือ biome ที่พบได้เยอะที่สุดบนดาวนั้นๆ ต่อไปก็เป็นตารางเปอร์เซ็นต์การพบแร่ของแต่ละดาว สรุปได้ว่าดาวบ๊อบมีแร่มากที่สุด โดยพบเจอแร่มากที่ biome วาเล่ แล้วก็ยังมีตารางเปรียบเทียบอุณหภูมิและความกดอากาศของตำแหน่งหลักๆกับดาวลูน่าอีกด้วย จะเห็นได้ว่าดาวลาเต้มีความใกล้เคียงกับ Kerbin มากที่สุดในหลาย ๆ ด้าน โดยสรุปทั้งหมดที่ว่ามาทำให้เราสรุปได้ว่าดาวบ๊อบเหมาะแก่การเก็บเกี่ยวแร่มากที่สุด และดาวลาเต้เหมาะแก่การอยู่อาศัยมากที่สุด ถ้าสามารถเพิ่มความกดอากาศและอุณหภูมิให้มากขึ้นได้ก็จะยิ่งเหมาะเข้าไปอีก ทีม Denee ขอขอบคุณที่รับชมครับผม